ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite Lite กับผมไอเดียดารันพบครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมก็พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆ กันมาหลายแห่ง ทั้งรถไฟฟ้า ถนน สะพาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นโครงการด้านการคมนาคมขนส่งที่อาจจะดูเป็นสาระจริงจังมากสักหน่อย ดังนั้นในวันนี้เราก็พักเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน มาชมภาพการพัฒนาพื้นที่ไลฟ์สไตล์ของผู้คนในเมืองกันบ้าง ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นต้นแบบย่านการค้า ในรูปแบบถนนคนเดินที่เรียกได้ว่าดูดีที่สุด มีความศิวิไลซ์ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยก็ว่าได้ และที่นี่ก็คือย่านการค้าสยามสแควร์นั่นเองนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินสำรวจบรรยากาศในย่านนี้ตามแนวถนนหลักคือสยามสแควร์ซอย 7 จากทางเข้าออกฝั่งถนนอังรีดูนัง หน้าตึกสยามกิจตรงนี้ ไปสิ้นสุดที่ตึกสยามสเคปตรงทางเข้าออกฝั่งถนนพญาไทนะครับ บรรยากาศตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไปจากที่เรามาสำรวจกันคราวก่อนแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ฝั่งตรงข้ามกับตึกสยามกิจก็จะเป็นโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์ โรงแรม4ดาวขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวเลยที่ตั้งอยู่บนถนนคนเดินสายนี้นะครับ น่าแปลกใจเหมือนกันที่ในย่านนี้พวกอาคารต่างๆทั้งหมดจะเป็นร้านค้าร้านอาหารแล้วก็สำนักงานเป็นหลัก แต่ไม่มีใครทำที่พักอย่างโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์ที่เป็นเกรดกลางหรือว่าเกรดล่างเลย ใครพอจะรู้เหตุผลก็แบ่งปันกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ ทางฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็นถนนวันเวย์แคบๆที่เชื่อมมาจากสยามสแควร์ซอย 6 เป็นส่วนที่ยังมีหน้าตาแบบเดิมๆรอการพัฒนา ปัจจุบันตามหน้าร้านทั้งสองฝั่งก็ใช้เป็นพื้นที่จอดรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ครับ จากตรงนี้ไปจะเป็นจุดที่เริ่มต้นเข้าสู่เขตที่ปิดถนนเพื่อให้เป็นถนนคนเดินกันแล้ว เป็นช่วงสั้นๆจากซอย 8 ไปจนถึงซอย 11 มีระยะทางรวมประมาณ 250 เมตร ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการปิดถนนไม่ให้รถผ่านในบางช่วงเวลา เพื่อให้เป็นถนนคนเดินที่สมบูรณ์แบบ โดยในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะกั้นไม่ให้รถเข้าตั้งแต่ 11 โมงเช้าเป็นต้นไป ส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสจะกั้นตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป โดยรถที่ต้องการเดินทางสัญจรผ่านระหว่างฝั่งถนนพญาไทกับถนนอังรีดูนังในช่วงเวลาที่มีการปิดถนน เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกให้เบี่ยงไปใช้ซอยจุฬาลงกรณ์ 64 ที่ขนานอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของเราแทนครับ ที่ซอย 5 ติดกับศูนย์การค้าสยามสแควร์วันตรงนี้ เขาก็จัดเป็นโซนตลาดนัดขายสินค้าในราคากลางๆที่ทุกคนเข้าถึง มีทั้งของกินของใช้เสื้อผ้าสินค้าแฟชั่น แล้วก็พวกงานคราฟต์งานหัตถกรรมต่างๆ เป็นอีกโซนที่คึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงตอนกลางคืนเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามข้างลานจอดรถก็มีการพัฒนาเป็นสถานีชาร์จแบตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ของแบรนด์ GWM ครับ เท่าที่สังเกตก็มีคนมาใช้บริการอยู่ตลอดเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้ใครใช้รถ EV แบรนด์ต่างๆ ก็สามารถหาจุดชาร์จสาธารณะได้เป็นพันๆแห่งทั่วประเทศแล้ว ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นที่ดูมีอนาคตสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเลยทีเดียวนะครับ สำหรับลานจอดรถยนต์กลางแจ้งที่อยู่มายาวนานตรงนี้เขาก็ยังคงเปิดให้บริการตลอดนะครับ ซึ่งนอกจากลานนี้แล้วเนี่ยในโซนนี้ก็ยังมีจุดจอดรถที่ตึกสยามกิจที่เราเดินผ่านมาตอนแรกกับที่ตึกสยามสเคปโดยทุกจุดจะคิดค่าจอดรถราคาเท่ากันหมด คือให้จอดฟรี 15 นาที หลังจากนั้นถ้าจอดไม่เกิน 2 ชั่วโมงจะคิดเหมา 20 บาท จอด 3-6 ชั่วโมงคิดเพิ่มที่ชั่วโมงละ 20 บาท แล้วถ้าเข้าชั่วโมงที่ 7 เป็นต้นไปก็จะเพิ่มที่ชั่วโมงละ 40 บาทครับ อ๋อแล้วในห้างสยามสแควร์วันตรงนี้ก็มีที่จอดรถให้บริการเช่นกันนะครับ แล้วยังเปิดให้จอดได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยด้วย โดยที่นี่จะให้จอดฟรี 15 นาทีแรกไม่ต่างกัน หลังจากนั้นจะคิดชั่วโมงละ 20 บาท ถ้าเข้าชั่วโมงที่ 5 เป็นต้นไปจะเพิ่มที่ชั่วโมงละ 40 บาทครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยติดตามรายการ BangkokOnSite ที่เราเคยพามาชมการพัฒนาพื้นที่นี้ตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้ว ตอนนั้นจะสังเกตว่าตึกแถวเก่าหลายแห่งยังอยู่ระหว่างการปรับปรุง โดยยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี และในตอนนี้อาคารเก่าทั้งหมดก็ถูกพัฒนาใหม่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อย่างตรงนี้ก็กลายเป็นร้านยูสุซุกี้บรรยากาศสวยงามดูดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับ หนึ่งในองค์ประกอบที่เพิ่มเข้ามาตอนพัฒนาใหม่ที่ผมชอบ ก็คือการใส่ต้นไม้สองข้างทางนะครับ จริงอยู่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันบดบังหน้าร้านไปบ้าง แต่ก็มีส่วนเพิ่มความร่มรื่นได้ดี เดี๋ยวรอให้โตอีกหน่อยก็น่าจะเพิ่มร่มเงาได้อีกมากเลย แล้วถ้ามาเดินตอนกลางคืนนี่เขาก็จะเปิดไฟประดับต้นไม้ที่นี่ทุกต้นเลยด้วย ให้บรรยากาศมีสีสันและลานตามากเลยนะครับ ติดกับร้านขายยาซูรุฮะก็เป็นอีกหนึ่งอาคารที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานมานี้เอง เป็นการปรับปรุงตึกแถวเก่า 4 ชั้นให้กลายเป็น store สวยๆ ของ 2 แบรนด์ คือร้านเครื่องสำอางบิวเทรียมที่ชั้นล่าง กับร้านเสื้อผ้าและสินค้าแฟชั่นแบรนด์ Gentle Woman ที่ชั้น 2 ถึงชั้น 4 ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการพัฒนาที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับย่านช้อปปิ้งได้เยอะเลยนะครับ ทางนี้เป็นศูนย์การค้าเซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์เป็นห้างแคบๆที่ใช้เป็นทางเดินทะลุไปออกถนนพระราม 1 ตรงข้างสถานีรถไฟฟ้า BTS สยามได้ ติดกันก็เป็นซอยเล็กๆที่มีร้านค้าเปิดอยู่อีกจำนวนหนึ่งด้วย เรียกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในซอยไหนๆของย่านนี้ก็มีผู้คนคึกคักไปหมดเลยครับ หลายคนที่ไม่ได้มาเดินที่นี่สักแค่ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ากลับมาอีกครั้งก็อาจจะจำภาพเดิมกันแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าทางสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่า PMCU ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ย่านนี้ทั้งหมด เขาก็ได้ทำการปรับโฉมทั้งย่านสยามสแควร์มาอย่างต่อเนื่องเลย ทั้งนำสายไฟสายสื่อสารลงดิน ทำพื้นถนนพร้อมระบบระบายน้ำใหม่ ปลูกต้นไม้ใหม่ และร้านรวงต่างๆริมทางก็มีการรีโนเวทให้ทันสมัยสอดรับกันอย่างสวยงาม ซึ่งรายการ BangkokOnSite ก็เคยพาคุณผู้ชมมาติดตามการพัฒนากันตั้งแต่ตอนที่ปรับปรุงใหม่ๆเมื่อปีที่แล้ว จนตอนนี้โครงสร้างหลักๆก็เสร็จสมบูรณ์ไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายโครงการที่จะค่อยๆเพิ่มเข้ามาอีกในอนาคตอันใกล้ เรียกว่าตอนนี้ก็ดูอลังการแล้ว แต่ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอน ซึ่งหลังจากนี้จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกบ้าง ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ คืออาคารที่ตั้งอยู่บนที่ดินแปลงบล็อกไอเป็นตึกกระจกสีดำ 4 ชั้นที่สร้างขึ้นมาใหม่ บนจุดที่เมื่อก่อนเคยเป็นลานจอดรถหน้า Hard Rock Cafe ซึ่งในอาคารนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมร้านระดับ Flagship Store หรือว่าสาขาหลักของสารพัดแบรนด์ดัง ทั้ง Shu SOS Firster Fire Tiger Cafe Dalmatian และอีกมากมายเลย ใครที่ผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ จุดที่ผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้มีเสน่ห์ดีก็คือตัวอาคารเนี่ยเขาจะมีช่องทางเดินตรงกลางที่ทะลุเข้าไปสู่ลานเปิดโล่งด้านในได้ โดยที่ลานนั้นจะมีทั้งที่นั่งพัก มีสวนหย่อมเล็กๆ แล้วก็เป็นหน้าร้านของช็อปอีกจำนวนหนึ่งด้วย ซึ่งเราสามารถเดินจากลานตรงนี้เข้าออกซอยที่อยู่ด้านข้างก็ได้ด้วยนะครับ ทางด้านหลังนู้นจะเป็นถนนจุฬาลงกรณ์ซอย 64 เส้นที่ผ่านหน้าศูนย์หนังสือจุฬาซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเขตพัฒนาเป็น Walking Street ก็น่าคิดนะครับว่าถ้ามีการขยับขยายย่านร้านค้าและถนนคนเดิน ให้ครอบคลุมทุกซอยแถวนี้ทั้งหมดได้เนี่ยจะยิ่งคึกคักขึ้นอีกมากแค่ไหน ซึ่งสำหรับพื้นที่ที่ยังรอการพัฒนานั้น ทางทรัพย์สินจุฬาเขาจะดำเนินการยังไงต่อไป ก็ต้องรอดูแผนในอนาคตกันไปยาวๆครับ และตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดหมายของเราในวันนี้กันแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นลานโล่งๆที่มีไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งในช่วงที่ไม่มีงานเทศกาลอะไร ก็จะกลายเป็นจุดถ่ายรูปที่เป็นที่นิยมเลย ซึ่งพอได้เห็นผู้คนมาทำอะไรสนุกสนานกันในพื้นที่แบบนี้แล้วเนี่ย ก็ชวนให้ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วเมืองใหญ่ ๆ ของเรา มีลานโล่งในลักษณะจัตุรัสชุมชนแบบนี้ไม่ค่อยเยอะนัก โดยเฉพาะในย่านใจกลางเมืองที่อัดแน่นไปด้วยตึกและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ มากมาย ซึ่งปัจจัยหลักก็คงจะมาจากราคาที่ดินที่ไม่คุ้มค่าจะเก็บไว้ทำอะไรแบบนี้ แต่บางทีการได้มีพื้นที่ว่างที่เปิดเป็นสาธารณะไว้บ้างเนี่ย ก็อาจจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คน ให้เข้ามาช่วยกระตุ้นมูลค่าทางเศรษฐกิจของพื้นที่โดยรอบได้ไม่น้อยเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดในช่วงบ่ายวันอาทิตย์กลางเดือนมีนาคม กับถนนคนเดินสยามสแควร์ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดีใจที่ได้เห็นภาพย่านการค้าดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในบ้านเรา จนรู้สึกอยากให้มีพื้นที่แบบนี้อีกหลาย ๆ ที่เลย ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพเท่านั้น แต่ว่ารวมไปถึงตัวเมืองจังหวัดอื่น ๆ ก็ด้วย เพราะพื้นที่แบบนี้ก็ถือว่ามีเสน่ห์ที่โดดเด่นมาก เป็นทั้งแหล่งเศรษฐกิจ แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แหล่งรวมความคิดสร้างสรรค์ เปิดพื้นที่ให้ร้านค้าและกิจการขนาดเล็กได้มีโอกาสเติบโต ซึ่งที่ผ่านมาเราส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อน ร้านรวงริมถนนแบบ shopping street ในต่างประเทศก็คงไม่มีใครอยากมาเดิน เราก็เลยมีแต่ห้างใหญ่ ๆ เต็มไปหมด แต่สยามสแควร์ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ทุกอย่างอยู่ที่การบริหารจัดการและการออกแบบพื้นที่ ถ้ามีถนนที่เดินได้สะดวก สะอาด ปลอดภัย ภูมิทัศน์สวยงามดูดี มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา มีการจัดพื้นที่ร้านค้าที่หลากหลาย รองรับผู้คนหลายระดับ ทั้งร้านหรูราคาสูงไปจนถึงร้านริมทางแบบสตรีทฟู้ดที่จัดที่จัดทางอย่างเหมาะสมเนี่ย ถ้าทำแบบนี้ได้อีกหลาย ๆ ที่ ผมเชื่อว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ดีขึ้นได้อีกเยอะมากเลยจริง ๆ นะครับ ชมจบแล้วหากใครมีข้อเสนอแนะหรือประเด็นอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับการพัฒนาย่านการค้าแห่งนี้ รวมทั้งรายการของเรา ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างอิสระเช่นเคย ถ้าหากถูกใจรายการของเราก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆ จากรายการของเราต่อไปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite และ BangkokOnSite Lite ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ